สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมตะปุ๊กับข้าวคนจนก็มาพบกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกแล้วนะครับวันนี้ต้องขออภัย เนื่องจากว่า ขาตั้ง โทรศัพท์ในการถ่ายทำไม่อยู่นะครับเอาไปตั้งโน้ต เอาไปเล่นดนตรีแล้วก็อยู่ ที่บ้าน มือกีตาร์โซโล่อีกคนหนึ่งนะครับก็เลยไม่มีที่ตั้งนะครับ ที่จริงมันเป็น stand โน้ต ก็เลยวันนี้นะครับกะว่าจะมาทำอาหารแบบถ้วยเดียวเล็กๆนะครับนี่ที่เห็นอยู่นะครับก็ วันนี้นะครับ อี พี ที่สิบเก้านะครับน่าจะจำไม่ผิด ที่เห็นน้ำเหลืองๆนี่ผมต้มน้ำมะขามเปียกนะครับ ต้มน้ำมะขามเปียก เดี๋ยวต้องเบาไฟนิดนึงครับต้มน้ำมะขามเปียกส่วนน้ำมะขามเปียกผมใส่ไปแค่ นิ้วโป้มือนะครับนิ้วโป้มือรู้ไหมว่าผมจะทำอะไรวันนี้ผมทำ ผมจะทำ อ่าเดี๋ยวดูวัตถุดิบนะครับนี่เลย แกงส้ม หน่อไม้ดอง นะครับปลาหัวโม่งนะครับ นี่ปลาหัวโม่งก็นิดเดียวครับพอดีอ่าแม่ผมกินข้าวไปแล้ว นะครับ อ่าเหลืออยู่สองชิ้นนะครับ เหลือหัวโม่งอยู่สองชิ้นผมก็เลย สับเป็นชิ้นเล็กๆมานะครับแกงแบบกินแกงถ้วยเดียว นะครับนี่ครับส่วนผสมก็มี น้ำตาลปี๊บนะครับต้องเป็นน้ำตาลมะพร้าวด้วยนะครับเกลือ นะครับผงชูรสนะครับมะขามเปียก ปลาหัวโม่งหน่อไม้นี่ผมซื้อมาสิบบาทเองนะครับล้างแล้วเรียบร้อยแล้วจะใช้แกงส้มของก้านยาวนะครับที่ท่านใดสนใจสั่งผมได้นะครับผมเอามาขายอยู่นะครับของพัทลุงนะครับ อ่าขนาดห่อละสิบบาทนะครับก็ ห่อละสี่สิบกรัมนะครับผมจะใช้สองห่อครับ อ่าตอนนี้อันดับแรกเลยครับตอนนี้ผมถ่ายไปด้วยผมพูดไปด้วยนะครับทำไปด้วยนะครับขออนุญาตนะครับตอนนี้เดี๋ยวเอา อ่า เครื่องแกงส้มนะครับอ่าลงเลยนะครับเพราะน้ำมะขามเปียกผมก็ ใส่เรียบร้อยแล้วภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับคงไม่ว่ากัน เพราะว่าผมทำมือเดียวนะครับทำมือเดียว ทำมือเดียวแล้วก็ถือกล้องมือเดียวนะครับ บางทีมันอาจจะคาดเคลื่อนกัน ไอ้มังคุดก็อาบน้ำให้มันเสร็จ เมื่อกลางวันก็มากวนนะครับ <laughs> เพื่อนกันนะครับนี่สี่เดือนแล้วไอ้มังคุดนะครับ ทักทายมิตรรักแฟนเพลงหน่อยคุด เออกระดิ่งหางโอเคแล้ว นะครับเดี๋ยวเร่งไฟอีกหน่อยนะครับ เวอร์ชั่นนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ อ่า ลำบากหน่อย ไม่มีขาตั้งนะครับ อย่ากวนไอ้มังคุด อย่ากวนดิ อืม มันคาบมวดเลยครับเดี๋ยวนี้ อ้าวเดี๋ยวคราวนี้ก็ เดี๋ยวคนนะครับไม่ได้กินดีแต่วันนี้เคยดู อ่านี่นะครับ ทำกิน ปลาหัวโม่งนี่เนื้อนิ่มมากเลยนะครับนี่ก็ผมก็เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เพิ่งส่งมา กว่าจะได้นะครับตั้งเกือบครึ่งเดือนนะครับมันหายาก นี่นะครับให้น้ำเดือดๆมาก็ คนๆให้เครื่องแกงมันแตกตัวนะครับ ให้เครื่องแกงมันแตกตัวนี่แบบผมกะทำแบบถ้วยเดียวเล็กๆนะครับถ้วยเดียวนิดเดียวนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับให้มันเดือดสักหน่อย นะครับ มือก็ถืออันหนึ่งนะครับ อีกมือหนึ่งก็ทำกับข้าว ลำบากหน่อยนะครับทีมันอาจจะ คุกคักคุกคัก ทำง่ายๆนะครับแกงส้มทำง่ายๆแต่มันจะอร่อยไม่อร่อยนะครับเรื่องเครื่องแกงเราตัดปัญหาไปเลยนะครับเครื่องแกงสุดยอดอยู่แล้วนะครับของภาคใต้ นะครับ อันที่ว่าจะมีปัญหานะครับก็คือหน่อไม้นะครับหน่อไม้ถ้าท่านเลือกไม่ดี ผมขอบอกเลยนะครับเรียบร้อยจบเลยนะครับ จบเลยนะครับ หน่อไม้เหม็นหน่อไม้อับนะครับต้องล้างอะไรให้ดีนะครับต้องเลือกต้องชิมก่อนนะครับนี่ตอนนี้นะครับ เดือดแล้วนะครับเดือดแล้วเดี๋ยวใส่นี่ลงไปเลยครับ ใส่หน่อไม้กับปลาหัวโม่งลงไปเลย นะครับ ขั้นตอนนี้ง่ายครับไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากเลย นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ อ่าคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกัน ปรุงเครื่องก็นี่ น้ำตาลนะครับน้ำตาลต้องมีหน่อย นะครับต้องมีหน่อยนะครับแต่ถ้าที่ทางใต้เขาจะใช้น้ำตาลแว่นนะครับน้ำตาลแว่นมันจะเป็นเป็น นะเป็นแผ่นนะครับนี่อันนี้ก็ใส่ไปสักไม่ถึงช้อนกินข้าวหรอกครับ เออแล้วก็นี่ เกลือ นะครับเกลือนี่ใส่ลงไป ก็ดูเอาละครับรสชาติมันนะครับอันนี้ผมก็ช้อนกินข้าวอันนี้ก็ไม่ถึงครึ่งช้อนกินข้าวหรอก ก็เป็นช้อนชงกาแฟก็ประมาณสองช้อนนะครับเออ เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมจะให้ดูแบบไวๆ นี่ ผงชูรสนะครับชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่ นะครับ นี่แต่อย่าลืมนะครับเกลือนี่ครับเกลือนี่ใช้เป็นเกลือธรรมดาก็พอ นะครับอย่าไปใช้เกลืออะไรที่แบบเกลือฝรั่งเกลืออะไรนี่คือจบเลยนะครับขมกินไม่ได้เลยนะครับ ท่านจะขมแล้วกินไม่ได้เลย นะครับตอนนี้ก็น้ำตาลก็ใส่แล้วนะครับ อ่าเครื่องแกงก็ใส่แล้วหน่อไม้ใส่แล้วรอแต่มันเดือดครับ รอแต่มันเดือดง่ายๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเร่งไฟสักหน่อย นะครับคราวนี้เดือดปุ๊บก็ ชิมกินได้เลยนะครับ ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับทำแบบชามเดียวน้อยๆนะครับ ผมใช้เครื่องแกงส้มของก้านยาวพัทลุงนะครับใช้แค่สอง สองห่อนะครับสองห่อเท่านั้น นะครับ ลองไปทำกินกันนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับอย่าลืมนะครับถ้า อ่า ระวังเรื่องหน่อไม้นะครับหน่อไม้ถ้าได้หน่อไม้มาไม่ดีคุณล้างไม่ดีได้หน่อไม้เหม็นมาหืนมา จบเลยนะครับ กินไม่อร่อยเลยนะครับ หมดรสชาติเลย เสียของทิ้งเลยนะครับเพราะว่าเครื่องแกงของ ก้านยาวนี้เขาสุดยอดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็แม่ผมก็กินปลาเหลือมาสองตัวผมก็สับใส่ชิ้นเล็กๆนะครับปลาหัวโม่งนะครับ จากกระแสสินนู้นโอ้ไม่ใช่จากอ่า อังละโนดนู่นนะครับอืม นี่เดือดแล้วนะครับเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็ มาไปชิมมันหอมมากเลยครับท่านผู้ชมหอมมากเลยนะครับผมลืมอีกอย่างหนึ่งแม่นึกได้พอดีเลย นึกได้พอดีนะครับว่าอะไรเดี๋ยวผม ต้อง มือหนึ่งก็ต้องเปิดตู้ข้าวนะครับอีกมือหนึ่งก็ถ่ายนี่ไปก่อน นะครับผมลืมลืมอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม หัวใจหลักมาเลย แหมลืมได้ยังไง นะครับ ผมเกือบลืมแล้วขออภัยนะครับเพราะว่ามันไม่มีกล้องถือนะครับนี่พริกไทย นะครับใส่ลงไปก็ประมาณหนึ่งช้อนกาแฟ แล้วยังไม่พอ นะครับผมลืมกะปิอีกต่างหาก อ้าว เดี๋ยวผมให้แม่ผมแกะให้แป๊บหนึ่งครับแม่ผมเดินมาพอดี นะครับ นี่แหละไทย ไม่ได้มีขาตั้งนะครับจะเอาสแตนโน้ตเอาไป เล่นดนตรีเมื่อวานก่อนนะครับอยู่บ้านมือกีตาร์ไม่ได้ถือกลับมา ก็เลย ไม่มีที่ตั้งกล้อง นะครับไม่มีที่ตั้งกล้องอ้าวตอนนี้ได้แล้วนะครับ อ่ากะปิ ที่ผมให้แม่ผมถือให้ นะครับ เดี๋ยวต้องใส่กะปิสักหน่อยนะครับนี่ ใส่กะปินะครับท่านผู้ชมหนึ่งช้อน นะครับอีกนิดนึงก็ได้นะครับ อีกสักเกือบครึ่งก็ได้ ให้หอมนะครับให้หอม อ่าเอาง่ายๆก็คือเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังใหม่นะครับ มีหน่อไม้ดอง น้ำต้มน้ำมะขามเปียกน้ำตาล อ่า ปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะครับกะปิ ผงชูรส อ่าพริกไทย นะครับเกลือ มีแค่นี้นะครับคุณจะใส่ปลาอะไรแล้วแต่คุณ นะครับแต่อันนี้ผมปลาหัวโม่งมันเหลือ แม่ผมกินเหลือผมเลยเอามาแกงเป็นถ้วยน้อยๆนะครับ นี่ตอนนี้เดือดแล้วนะครับเข้มข้นแล้วนะครับนี่กะปิน้ำตาลเข้ากันหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตชิมสักหน่อยนะครับขออนุญาตชิมสักหน่อย อืม จี๊ดจ๊าดมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เยี่ยมนะครับ ผ่านแล้วครับ จบข่าวแล้วครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะตักเสิร์ฟให้ เอ๊ะจะตักเสิร์ฟก็ยุ่งยากอีกนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดแก๊สแล้วให้ดูหน้าตามันเพราะว่าผมถือไปด้วยผมถ่ายไปด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับผมปิดแก๊สแล้วนะครับอืม ดูหน้าตามันในนี้เลยนะครับเพราะว่าผมไม่มีขาตั้งไม่มีอะไรนะครับ อืม นี่ก็ถ้วยผมก็เตรียมมาแล้วแต่ว่าผมไม่รู้จะตักยังไง นะครับ นี่ ก็ดูในนี้แล้วกันนะครับนี่แหละครับ แกงส้มหน่อไม้ดอง ปลาหัวโม่ง นะครับปลาหัวโม่งนี่ปลาหัวโม่งแดดเดียวนะครับ นี่แม่ผมกินเหลือนี่ครับผมทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแต่เนื้อมันนุ่มมากนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าอยากทำทานกัน ก็ทำได้เลยนะครับ ดูทาง คลิปนี้ของตาปุ๊เลยนะครับวันนี้ตาปุ๊กับข้าวคนจนลาไปก่อนนะครับหิวข้าวแล้วเดี๋ยวอาบน้ำกินข้าวแล้วนะครับ อ่า ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตามสามสิบคนสามสิบเอ็ดคนแล้ว นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ